เอ็มเอ็มเบรกที่ชัยวัฒน์ตรงเครื่องปริ้น
น้องหลบ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาทำไมอ่ะ
เอาเอา เนี่ยบอกแล้วไม่บอกแล้ว ไม่ได้
เข้ามาอีกครับเข้ามาอีกครับเดินมาอีกครับ
โอเค โอเค
โอเคครับเออ เอาหนูเข้าไป
คนที่ไปตรวจแปลงเขาก็มีตัวตนแล้วเขาก็เห็นว่ามีการปลูกป่าแล้วเขาก็ไปตรวจแล้วมีการปลูกแล้วเขาให้งบบำรุงงบบำรุงก็ไม่ใช่ คือ เรื่องมันไม่มีอะไรเลยอยู่ดีๆมาก็เอาหยิบเรื่องนี้มาคุยหยิบเรื่องนี้มาตั้งและหยิบเรื่องนี้มาชี้มูลหยิบเรื่องนี้มาหากรรมการไปสอบสวนละเมิดด้วยทั้งละเมิดวินัยร้ายแรงแล้วก็แจ้งความจะแจ้งความดำเนินคดีผมอย่างเงี้ยผมถามว่า อยู่ดีๆคุณเอาเรื่องนี้มาคุยเรื่องมันมาพูดเนี่ยมันมันได้เวลาของคุณแล้วเหรอแล้วมันถูกต้องชอบธรรมไหม แต่เขาแอบทำกันอย่างนี้แหละไม่เป็นไรแต่ผมอยากให้สื่อมวลชนได้รับรู้ว่าเอามายกกันบนเวทีเลยนายชัยวัฒน์ผิดตรงไหนใครผิดอย่างไรว่ากันไปเลยแต่ถ้าเขาไม่ผิดเนี่ยคุณทำแบบนี้ไม่ได้ ข้าราชการทุกคนที่กลัวแบบเรื่องนี้เพราะอะไร เพราะกลัวว่าเวลาเขาร้องเรียนเขาแอบทำเรื่องสอบกันไว้ เวลาใครจะพูดใครปากดีก็เอาเรื่องนี้มาตั้งกรรมการสอบชี้มูลอย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้วในสังคม ในระบบราชการไทยมันมีอย่างนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมกับพี่ๆทนายแล้วก็หลายๆคนที่ปรึกษากันเนี่ย ต้องคุยกันละถ้าไม่คุยไม่เปิด สังคมข้าราชการที่ตั้งใจทำงานทำไม่ได้อยู่ไม่ได้ครับ
เคสที่เอ่อเคส
ก็คือเรื่องหนึ่งก็คือ แจ้งความดำเนินคดีกับคณะกรรมการของปปทที่ชี้มูลความผิดผมครั้งที่แล้ว แต่ว่าของกระทรวงเนี่ยผมยังไม่แจ้งนะครับของกระทรวงที่ ที่ให้ผมออกวันที่สองเมษายนนะอันนี้ผมยังไม่แจ้งผมรวบรวมหลักฐานทั้งหมดผมอยากเห็นลักษณะของผมไม่อยากทะเลาะกับใครในกระทรวงผมอยากทำงานผมเหลือปีกว่าเพราะฉะนั้น แต่กระทรวงรอบสองเนี่ยที่ผมแจ้งชุดที่สองก็คือว่า ผมให้เอามาไว้ข้างบนโต๊ะแล้วก็ เผยแผ่ต่อสื่อมวลชนให้รู้เลยว่านายชัยวัฒน์ผิดตรงไหน นะครับถ้าผมไม่ผิดแล้วมาชี้มูลวันนี้สื่อมวลชนเป็นพยานผมแล้วก็ผมก็จะไม่ถอยไม่ว่าใครหน้าไหนทั้งนั้นนะครับผมก็จะเต็มที่แหละวันนี้ ผมอยู่เฉยๆแล้วผมอยากทำ ผมไม่ใช่ว่าอยากจะเด่นจะดังอะไรแต่เรามาปราบทุจริตกัน แต่วันนี้การปราบทุจริตของคนที่จะทำให้สังคมอยู่ได้กับอยู่ไม่ได้ในสังคมมันก็มันก็ต้องเดินหน้าชนเต็มที่ครับ
เรื่องเรื่องล่าสุดที่เราอ่าจะถูก
วันหลังจากปีใหม่เนี่ยยังเรียกเก็บอยู่ นะครับยังอยู่แล้วก็หลักฐานนี้ชัดเจนไม่ใช่ว่าผม มั่วซั่วไปหรือผมพูดทุกคนเชื่อใจผมได้อยู่แล้วว่าเรื่องเกี่ยวกับหลักฐานพวกนี้ผมเนี่ย ถ้าผมระเบิดจริงๆอ่ะไม่ต้องกลัวว่าผมอาจจะพูดลอยๆไม่มีนะครับของผมของจริงทั้งหมด
พี่คะย้อนมาที่อ่าสองสองคณะกรรมการสอง
ซึ่งมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ตรงเนี้ยก็จะเว้นไว้ตรงกระทรวงก่อนเพราะกระทรวงเนี่ย ทำให้มีผลว่าผมเนี่ยจะต้องออกราชการอย่างนี้กระทรวงผมยังไม่ได้แจ้งนะครับส่วนที่สองเนี่ยเรื่องที่สองก็คือโครงการปลูกป่าซึ่งยังไม่พิสูจน์ ข้อเท็จจริงแล้วก็ไม่ได้นำพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อต่อทางเราทางผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ย มาเป็นพยานแต่จะสรุปนะครับจะสรุปออกมามีผลว่าสอบวินัยร้ายแรงหนึ่งสอบวินัยร้ายแรงตั้งแล้วนะครับตั้งวินัยร้ายแรงแล้วสองก็จะไปแจ้งความหนึ่งคดีสามสอบละเมิดวันนี้สอบละเมิดแล้วว่าต้องชดใช้เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เนี่ย สามอันเนี่ยก็ลงนามโดยปลัดกระทรวง นะครับผมถือว่า ตัวตัวท่านปลัดเองเนี่ยก็ต้องตรวจดูเอกสารก่อนในการที่จะ ไปดูไปฟังอะไรหลักฐานต่างๆมันมีมันมีแค่ไหนนะครับอันนี้สองประเด็น
โครงการปลูกป่า
มึนอยู่อย่างนั้นมันไม่มันมันไม่โปร่งสักทีหนึ่งมันไม่สว่างจริงๆมันควรจะสว่างเห็นชัดเจนมากกว่านี้แต่มันกลับขมุกขมัวเหมือนเดิมแล้วก็สถานการณ์ก็ไม่ต่างกว่าเดิมเพราะวันนี้ หลายหน่วยงานก็ยังยังยัง มีเรื่องราวแบบนี้อยู่นะครับ อย่าลืมนะครับผมเป็นผู้ในการสำนักนะแล้วผมก็คุมลูกน้องเนี่ยลูกน้องผมมีทั่วประเทศ
หวัง
ทุกคนก็ยังโทรมาแจ้งยังยังมีรายละเอียดแบบนี้อยู่
หวังอธิบดีคนใหม่จะช่วยแก้ปัญหานี้ไหมคะ
ก็ขอคือจริงๆอะขอให้ท่านตั้งใจเหมือนที่ท่านพูดแล้วกันนะครับคือผมไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการทำงาน ถ้าท่านคิดว่าจะให้ช่วยทำงานผมยินดีอยู่แล้วสอง ต้องก็ต้องรักษาศักดิ์ศรีและเกียรตินะครับอย่าขายวิญญาณตัวเองแล้วกันนะครับ นะครับท่านรออีกสัก ไม่เกินกลางเดือนเดี๋ยวจะมีเคสใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวขอให้สื่อมวลชนรอแล้วกัน
คือเหมือนตอนนี้พี่ชัยวัฒน์พยายาม
แสดงว่า สูงกว่า